โอ้สวัสดีครับจุกรูสวัสดีครับจุกรูสวัสดีค่ะหนูชื่อโมโมจ้า
กูลงหมดแล้ว
ยา
ช็อตช็อตเนี้ย
พี่ต้าก็ต้องตัดออกด้วย
ไม่ตัด
ดึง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  ดึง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 
น้องเต้นน้องเต้นแล้วเนี่ย มั่ว
อู้จะได้เปิดสักทีไหมเนี่ยโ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 ย สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่อง Fanta TH นะครับ วันนี้คนสวยจะมาเปิดโอ้ตายแล้วโมโม่จังตายแล้ว อ่าอันนี้หรือเปล่าเออเน่เน่เน่ อันไหนนะ มาเปิด Happy Egg หนึ่งร้อยใบ หนึ่งร้อยใบถ้วนเลย ไปครับลูกที่หนึ่ง <gasps> อะไรครับเนี่ย ฉีดยาก่อนเลย กล่องอะไรอ่ะ ไปต่อครับทุกคน ว้าวสิบกล่องกล่องอะไรไม่รู้ อย่างกับหินดึกดำบรรพ์เนี่ย ไป ฉีดอีกแล้วยา โอ้ สายฟ้า อะไรไม่รู้ ไปกันต่อ ฮะอันนี้อะไรอ่ะแหวน แหวนอะไรก็ไม่รู้ไป ตอนนี้เราเปิดไปเจ็ดลูกแล้วไปกันต่อ โอ้ได้สายฟ้าแลบมาอีกแล้วนะครับ ไป อันนี้ก็สายฟ้าแลบอีกแล้ว โอ้เปิดจนมือหงิกอะ อะไรครับเนี่ยไม่รู้อะ คุ้มไม่คุ้มอะ โอ้โห มันคืออะไร โอ้อันนี้กล่องอะไรอะ ผู้เล่นได้รับ classic skin random บวกสี่คืออะไรไม่รู้ โอ้ได้อีกแล้วได้มาห้ากล่องอันนี้บวกสาม ไปต่อ โอ้อันนี้ก็บวกสี่เหมือนกล่องทองคำบวกสี่ ไป นี่ก็บวกสาม มันคืออะไรอ่ะ ตื่นเต้นไม่ถูกเลยเพราะไม่รู้อันไหนได้โอ้ฉีดยาแล้วฉีดจนพรุนหมดแล้วไป ไม่เลย เอ่อมีอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆมั่งไหม ไปเลย โอ้ มีทั้งเข็มเล็กเข็มใหญ่เข็มสั้นเข็มยาว อันนี้อะไรอ๋อ มันต้องได้พวกนี้เหรอ เมื่อกี้เราได้แหวนอันไหนวะ อันนี้ เอาออกเอาออก ไปกันต่อเลยตั้งหูตั้งแปดสิบกว่าลูก หุย ได้ เอ่อ บีบอยหมี บีบอยแบ็ก กระเป๋า กระเป๋าหมีสีฟ้าตาม่วง อ้อ เข็มนี่มันออกเยอะจังเลย มันใช้ประโยชน์อะไรได้มั่งเนี่ย ไป หู สายฟ้าอะไรครับ หืม ทำไมอันนี้มันไม่เหมือนเดิม อัปเกรด อัปเกรดอะไรไม่รู้ โอ้ยเมื่อย ไปกันต่อยาวๆ อันนี้กล่องบวกสี่ กล่องอะไรไม่รู้ กล่องทองคำ มันใช้อะไรได้อะ ว้าว ไปกันต่อ หุย อันนี้อะไรอ่ะ กงจักรพระอาทิตย์ กงจักรพระอาทิตย์คืออะไรวะ มันมีในนี้ไหม กงจักร นี่ไง นี่ไง เอ้า นี่ไง นี่ เอ้า มันบังอ่ะ นี่ นี่ อันนี้ คืออะไรนี่ ไปกันต่อ เอ่อ อันนี้เป็น สองบ้านใครไม่รู้ โอ้โห เข็มฉีดยามาอีกแล้ว ฉีดจนพุน ฮะ อันนี้อะไรอ่ะ ลิง ลิงออฟเดอะ โฟนิก มั้ง แหวนเนาะ แหวนรูปค้างคาวเหรอ ไหนดูดิมันมีไหม นี่ไง นี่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  ไปเปิดต่อ โอ้ปวดคอ ฮ่า สายฟ้า เราเปิดช้าไปไหมเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย ขาตั้ง ทำไมเอามาทำไม อ้าว หายไปไหนแล้ว อ๋อ นี่ไง ไข่เราอยู่นี่ ไข่เราไม่ได้หาย ว้าว กูกูกูเคยเย่ ไหนนะคุณ เฮ้ย อันนี้กล่องอะไรอะ กล่องสีม่วงอะ ภายในบรรจุหลอด หลอด เอ็กซ์ พี เปิดต่อยาวๆ ตัดตาแตกอะบอกเลย โอ้เข็ม อู้กระเป๋าหมี เข็มอีกแล้ว อันนี้เข็มก็จะยาวๆหน่อย อืม อันนี้กล่องอะไรวะ อู้เข็ม เซลิงมันใช้ทำประโยชน์อะไรได้เนี่ย ได้เยอะจังเลย เข็มสั้นเข็มยาว มันต่างกันยังไงอะ กล่องบวกสาม กล่องอะไรไม่รู้ กล่องทองคำ กล่องทองคำมาอีกแล้ว มันคืออะไรอ่ะ มันเปิดได้ไหม ว้าว เหมือนเดิม ว้าวทำไม อืม เซลิงอีกแล้ว ว้าว อืม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ห้าสิบ ลูกสุดท้ายแล้วนะทุกคน ไปกันต่อ ทำไมมันได้เข็มเยอะจังวะ ให้ฉีดอะไรนั่งหนา ฮัลโหล ไหนพี่ลองหมุนดิ เออ พี่ลองไม่ต้องมองดิ อย่าหันมา โอ้ ได้สองบ้านใครก็ไม่รู้ตั้งสามอัน อุ้ย ได้ปืน ปืน ปืนกล ไว้ยิงตูดใคร ว้าว มีอย่างอื่นไหม เฮ้ย พี่อย่ามอง พี่อย่ามอง เออ อย่ามอง ไม่ต้องมอง กระเป๋าหมีอีกแล้ว มันควรดีใจอันไหนมั่งเนี่ย นานจุง เมื่อไหร่จะจบ ว้าว กล่องทองทองนี่มันทำอะไรได้มั่งเนี่ย ฮัลโหล ว้าว อ้าว มันสามารถเปิดตอนท้ายได้ไหมกล่องแบบเนี้ย เนี่ย อันนี้บวกห้า บวกห้าเลยเหรอ บวกห้านี่คือสุดไหม มันเปิดได้ไหม โอ้ได้หมวกกันน็อก หมวกกันน็อก นักกีฬาแอฟริกา ฟุตบอล หมวกกันน็อก หมวกกันน็อก โอ้หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกเอามาทำแปะอะไร มันคือของดีไหม ต้องดีใจไหม ต้องเย่ไหม ฮะ อะไรเนี่ย ฟินิก โฟนิก ฮาร์ดเรด คืออะไร ชุดเดทเหรอ หรือนก มันเหมือนหนวดเลยว่ะ อันนี้หนวดยาวๆ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเขา โอ้ อืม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  ส่องครับ ส่องบ้านใครเขาตีหัวแตกทำไง ว้าว ทำไมได้บัตรสายฟ้าเยอะนะเนี่ย เยอะพอๆกับเข็มฉีดเลย แล้วก็กล่องอ่าบวกบวกเนี่ย อู้กล่องอีกแล้ว ว้าว เออเหลือยี่สิบกล่องสุดท้ายแล้วนะ เอาหันหน้ากลับมาก็ได้ ให้ดูนิดนึง ไป ไม่ใช่ยี่สิบกล่องดิ ยี่สิบกล่อง ตอนนี้เหลือสิบเก้าละ ไป พอพูดถึงเข็มก็ได้เข็มเลย นั่นไง สั้นมา ยาวต่อ นี่ไง ว้าว อุ้ยไอไอคนนี้มันต้องหันหลังว่ะ เออ อะไรแปลกๆมันถึงจะออกมา สกิล ป๊าบ นี่มันคืออะไร อืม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  อะ นกแหวน มันคือแหวนหรือ แหวนนกพิราบ ให้คนไม่เล่นเกมมาเปิด จะรู้เรื่องไหมเนี่ย จะรู้อะไร อ้าว ว้าว จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว ได้สองแล้ว เหลือหกฟองสุดท้ายแล้ว หก ห้า ว้าว เฮ้ย อะไรอะ แหวนของจอมโจรคิด อย่างกับชีสเนยเลย สี่ มา สาม ไป อะไรอ่ะ กล่องบูสเตอร์ สอง อันสุดท้าย อันสุดท้าย อันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายแล้ว โอ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นทำไม ตื่นเต้นทำไม ไป แทม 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 อืม ได้อะไรมามั่งเนี่ย อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้นี่เยอะสุด แล้วก็พวกเข็ม เราก็ไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เลยว่าชิ้นไหนมีราคาเท่าไหร่ ชิ้นไหนมันแพงหรือมันถูก เอ่อ ก็ขอจบการเปิดไข่แฮปปี้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Fanta TH ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แฟนต้า มานี่ อันนี้มันคืออะไร
You there by my side.